เรือรบที่ถูกสร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1เรือรบที่ร่วมประกาศมหาสงครามให้เกิดขึ้นบนโลกอีกครั้ง เรือรบที่เป็นดังหอคอยที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางสมรภูมิ และนี่ก็คือเรื่องราวของเรือประจัญบานที่มีหอบังคับการที่โดดเด่นที่สุดลำหนึ่งของโลก เรือประจัญบานฟูโซ เรือประจัญบานฟูโซเป็นเรือประจัญบานลำแรกของเรือประจัญบานชั้นฟูโซ2ลำที่สร้างขึ้นสำหรับกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น กำเนิดฟูโซ การออกแบบเรือประจัญบานชั้นฟูโซเกิดขึ้นจากการแข่งขันทางเรือระหว่างประเทศที่กำลังดำเนินการอยู่และความต้องการในหมู่นักวางแผนกองทัพเรือของญี่ปุ่นที่จะรักษากองเรือหลวงที่มีพลังมากพอที่จะเอาชนะกองทัพเรือสหรัฐในการเผชิญหน้าในน่านน้ำญี่ปุ่นกองเรือประจัญบานของ IJN ได้รับการพิสูจน์ว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในปี 1905 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของสงครามรัสเซียญี่ปุ่นซึ่งจบลงด้วยการทำลายกองเรือแปซิฟิก 2 และ 3 ของรัสเซียที่ยุทธการซึชิมะในเวลาต่อมาจักรวรรดิญี่ปุ่นก็หันความสนใจไปที่2คู่แข่งที่เหลือในทันทีนั่นคืออังกฤษและสหรัฐเพื่อครอบครองมหาสมุทรแปซิฟิกซาโตเตตูฮาโร่พลเรือเอกและนักทฤษฎีการทหารของญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าความขัดแย้งจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ระหว่างญี่ปุ่นกับคู่แข่งหลักอย่างน้อยหนึ่งรายจาก2ประเทศด้วยเหตุนี้เขาจึงเรียกร้องให้กองทัพเรือญี่ปุ่นรักษากองเรือให้มีเรือหลวงอย่างน้อย 70% ของกองเรือสหรัฐอัตราส่วนนี้ตามทฤษฎีของซาโตสามารถเอาชนะกองทัพเรือสหรัฐในการรบครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในน่านน้ำญี่ปุ่นในทุกความขัดแย้งนโยบายการป้องกันจักรวรรดิปี 1907 เรียกร้องให้มีการสร้างกองเรือรบของเรือประจัญบานสมัยใหม่ 8 ลำแต่ละลำมีระวางขับน้ำ 20,000 ตันและเรือลาดตระเวนหุ้มเกราะสมัยใหม่ 8 ลำโดยแต่ละลำมีระวางขับน้ำ 18,000 ตันและนี่คือจุดกำเนิดของโครงการกองเรือ 88 ซึ่งเป็นการพัฒนาแนวรบที่เหนียวแน่นของกองเรือหลวง 16 ลำ fuso ได้รับการออกแบบให้ทำงานร่วมกับเรือลาดตระเวน battle cruiser ทั้ง 4 ลำหลังจากการประสานงานกับอังกฤษในเรือชั้นคองโก นักออกแบบชาวญี่ปุ่นก็สามารถเข้าถึงการออกแบบล่าสุดของอังกฤษในด้านสถาปัตยกรรมการเดินเรือและแล้วญี่ปุ่นก็สามารถออกแบบเรือหลวงของตนเองได้ ในความพยายามที่จะเอาชนะเรือชั้นอเมริกันนิวยอร์กผู้วางแผนได้เรียกร้องให้เรือติดอาวุธด้วยปืน 14 นิ้ว 12 กระบอกและทำทุกวิถีทางให้เรือมีความเร็วมากกว่า 21 นอตของเรือคู่แข่งการออกแบบขั้นสุดท้ายมีแผนให้เรือมีระวางขับน้ำ 29,465 ตันพร้อมด้วยปืน 12 กระบอกขนาด 14 นิ้วในป้อมปืน 2 ลำกล้องจำนวน 6 ป้อมและเรือมีความเร็วสูงสุด 23 นอตการออกแบบนี้ทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์เกราะและความเร็วของเรือเหนือกว่าเรือของอเมริกาทำให้ญี่ปุ่นสามารถชดเชยความด้อยกว่าเชิงปริมาณด้วยความเหนือกว่าเชิงคุณภาพ fuso ถูกวางกระดูกงูที่คุเระนาวอลอาร์เซนอลเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปี 1912 และเปิดตัวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม ปี 1914 ในเวลาต่อมา fuso ก็เข้าประจำการเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 1915 และได้รับมอบหมายให้อยู่กองเรือที่ 1 เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ภายใต้การบังคับบัญชาของกัปตันโคโซซาโต เมื่อการสร้างเรือเสร็จสมบูรณ์ fuso มีระวางขับน้ำ 29,800 ตันในระดับมาตรฐานและ 36,500 ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ เรือมีความยาวโดยรวม 202.7 เมตร กว้าง 28.7 เมตร กินน้ำลึก 8.7 เมตร fuso ขับเคลื่อนด้วยหม้อไอน้ำมิยาฮาระซึ่งให้กำลังขับเคลื่อน 40,000 แรงม้าและทำความเร็วได้ถึง 23 นอตอาวุธยุทโธปกรณ์ของ fuso ประกอบไปด้วยปืนใหญ่ 356 มิลลิเมตรในป้อมปืนแบบ 2 ลำกล้องจำนวน 6 ป้อมและปืนรองเดี่ยวขนาด 152 มิลลิเมตรจำนวน 12 กระบอกอีกทั้งเรือยังมีท่อตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรอีกจำนวน 6 ท่อเกาะของเรือประกอบไปด้วย waterline belt หนา 229-305 มิลลิเมตรเกราะดาดฟ้าเรือหนา 32-51 มิลลิเมตรเกราะป้อมปืนหนา 229-279 มิลลิเมตร barbette หนา 203-305 มิลลิเมตรและยังมีเกราะหอบังคับการเรือที่หนาถึง 351 มิลลิเมตร fuso ไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ใดๆในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เนื่องจากไม่มีกองกำลังของมหาอำนาจกลางในเอเชียอีกต่อไปซึ่ง fuso ก็ได้ออกลาดตระเวนนอกชายฝั่งจีนในเวลานั้นเรือลำนี้ทำหน้าที่เป็นเรือธงของกองพลที่ 1 ระหว่างปี 1917 ถึงปี 1918 และในปี 1920 fuso ได้ดำเนินการฝึกนอกชายฝั่งของจีนและมักถูกสำรองไว้ในกองทัพเรือญี่ปุ่น ในเวลาต่อมา fuso ได้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่คันโต ระหว่างวันที่ 9 ถึง 22 กันยายน ปี 1923 fuso ได้เข้ารับการปรับปรุงระยะแรกเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 1930 ที่คลังสัมภาวุธทหารเรือโยโกสุกะ เครื่องจักรถูกแทนที่เสริมเกราะและส่วนนูนป้องกันตอร์ปิโดก็ถูกติดตั้งให้กับฟูโซ ในเวลาต่อมาฟูโซมาถึงที่ฐานทัพเรือคุเระในวันที่ 26 กันยายน ปี 1932 ซึ่งอาวุธของเรือได้รับการอัปเกรดและท่อตอร์ปิโดของเรือก็ถูกถอดออกทั้งหมดการปรับปรุงครั้งที่ 2 ของเรือเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 1940 การดำเนินการนี้แล้วเสร็จในวันที่ 10 เมษายน ปี 1941 และฟูโซก็ได้รับมอบหมายให้เป็นกองพลที่ 2 ของกองเรือที่ 1 กัปตัน มิตซูโอะ ชิโนชิตะเข้าบัญชาการในวันที่ 15 กันยายน กองเรือประกอบไปด้วยเรือประจันบานชั้นฟูโซ 2 ลำ และเรือประจันบานชั้นอิเซอีก 2 ลำ เปิดฉากสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 1941 ฟูโซได้รับมอบหมายให้เป็นกองพลที่ 2 ของกองเรือที่ 1 เมื่อญี่ปุ่นตั้งใจที่จะประกาศสงครามในวันที่ 8 ธันวาคม กองพลจึงถูกเสริมด้วยเรือประจันบานนางาโตะ มุสึและเรือบรรทุกเครื่องบินโฮโช ซึ่งทั้งหมดได้จัดทัพจากฮาชิราจิมะไปยังหมู่เกาะโบนินเพื่อสนับสนุนกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ 1 ที่ไปโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์และเดินทางกลับมาถึงญี่ปุ่นในอีก 6 วันต่อมา เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1942 ฟูโซได้กลับไปที่อู่ต่อเรือคุเระเพื่อเปลี่ยนลำกล้องปืนจากนั้นเรือก็ออกเดินทางในวันที่ 25 กุมภาพันธ์เพื่อเข้าร่วมกับส่วนที่เหลือของกองเรือประจันบานที่ 2และหลังจากนั้นไม่นานฟูโซได้ไล่ตามกองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาที่ส่งเครื่องบินรบมาโจมตีญี่ปุ่นในปฏิบัติการดูลิตเทิลเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 1942 แต่ไม่สามารถไล่ตามได้ทัน fuso และกองเรือประจันบานที่ 2 ที่เหลือออกเดินทางในวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 1942 โดยมีกลุ่มสนับสนุนที่หมู่เกาะอาลูเซียนเข้าร่วมด้วยในเวลาเดียวกันกองเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็เริ่มการโจมตีเกาะมิดเวย์กองเรือของพลเรือโท ชิโร่ทาคาสุประกอบไปด้วยเรือประจันบานที่เก่าแก่ที่สุด 4 ลำของญี่ปุ่นรวมทั้งฟูโซพร้อมด้วยเรือลาดตระเวนเบา 2 ลำเรือพิฆาต 12 ลำและเรือบรรทุกน้ำมัน 2 ลำต่อมาในปฏิบัติการอ่าวฟูโซได้ไปกับกองเรือภายใต้การนำของพลเรือเอกอิโซลุกุยามาโมโตะซึ่งในปฏิบัติการครั้งนี้ฟูโซไปเพียงเพื่อให้การสนับสนุนกับกองกำลังเฉพาะกิจที่หมู่เกาะอาลูเซียนหากมีความจำเป็น ในวันที่ 14 มิถุนายน fuso กลับไปที่โยโกซึกะและกลับมาที่ฮาชิราจิมะในวันที่ 24 มิถุนายน จากความสูญเสียอย่างหนักในความพยายามที่มิดเวย์ญี่ปุ่นจึงมีความต้องการที่จะแทนที่เรือบรรทุกเครื่องบินที่สูญเสียในยุทธการมิดเวย์กองทัพเรือจึงได้วางแผนที่จะเปลี่ยนเรือชั้นฟูโซ2ลำให้เป็นเรือประจัญบานแบบไฮบริดแต่เรือประจัญบานชั้นอิเซทั้งสองลำได้รับเลือกแทน fuso ได้รับมอบหมายให้ประจำการที่กองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นที่ฮิโรชิมาเพื่อใช้เป็นเรือฝึกระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 1942 ถึง 15 มกราคม ปี 1943 กัปตันเคอิโซ โคมุระเข้ารับตำแหน่งบัญชาการเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ต่อมา fuso ได้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิต 353 คนจากเรือประจัญบานมุสึเมื่อเรือลำนั้นระเบิดที่ฮาชิราจิมะ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กรกฎาคม ปี 1943 fuso อยู่ที่ท่าเรือคุเระเพื่อติดตั้งเรดาร์และปืนต่อต้านอากาศยาน 25 มิลลิเมตรเพิ่มเติม fuso แล่นเรืออีกครั้งเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมเพื่อไปยังฐานทัพเรือทรูพร้อมกับเสบียงและมาถึงในอีก 5 วันต่อมาในเวลาต่อมาญี่ปุ่นก็ได้ดักสัญญาณทางวิทยุของอเมริกาที่เสนอให้โจมตีเกาะเวกญี่ปุ่นจึงเตรียมการรับมือในทันที ในวันที่ 17 ตุลาคม fuso และกองเรือที่ 1 จำนวนมากได้แล่นเรือไปยังแอนิเวตอกเพื่อสกัดกั้นการโจมตีดังกล่าวกองเรือมาถึงแอนิเวตอกเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมและเดินทางกลับมาถึงทรูกในวันที่ 26 ตุลาคม ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 1944 fuso ได้ออกเดินทางจากทรูกพร้อมกับนางาโตะเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีทางอากาศของอเมริกา หลังจากการหลบหนีจากการโจมตีทางอากาศเป็นเวลานานเรือทั้งสองลำก็เดินทางมาถึงเกาะลิงกาเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ fuso ถูกใช้เป็นเรือฝึกที่นั่นและเรือก็ได้รับการติดตั้งใหม่ที่สิงคโปร์ระหว่างวันที่ 13-27 เมษายนต่อมาเมื่อสิ้นเดือนเมษายน fuso ก็ได้ย้ายไปยังเกาะตาลากันนอกเกาะบอร์เนียวเพื่อเติมเชื้อเพลิงในต้นเดือนกรกฎาคมก่อนจะกลับไปญี่ปุ่นและหลบหนีการโจมตีโดยเรือดำน้ำปอมเฟลตในช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่คุเระ fuso ได้รับการติดตั้งเรดาร์เพิ่มเติมและปืนต่อต้านอากาศยานแบบเบา fuso และเรือยามาชิโร่ถูกย้ายไปยังเรือประจัญบานดิวิชั่น 2 ของกองเรือที่ 2 เมื่อวันที่ 10 กันยายน และ fuso ก็ได้กลายเป็นเรือธงของกองเรือภายใต้การบังคับบัญชาของพลเรือเอกโชจิ นิชิมุระพวกเขาออกเดินทางจากคุเระในวันที่ 23 กันยายนเพื่อเดินทางไปยังเกาะลิงกาโดยหนีจากการโจมตีจากเรือดำน้ำเพลสในวันรุ่งขึ้นและเดินทางถึงในวันที่ 4 ตุลาคมต่อมานิชิมุระโอนธงของเขาไปยังยามาชิโร่ จากนั้นฟูโซก็ย้ายไปที่บรูไนเพื่อเติมเชื้อเพลิงและเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการโชโกในความพยายามที่จะทำลายกองเรืออเมริกันที่ทำการบุกโจมตีอ่าวเลเต สมรภูมิสุดท้ายยุทธการช่องแคบซูริเกา ฟูโซเดินทางออกจากบรูไนเมื่อเวลาประมาณ 15:30 น.ของวันที่ 22 ตุลาคม ปี 1944 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังของนิชิมุระพวกเขามุ่งหน้าไปทางตะวันออกสู่ทะเลซูลู จากนั้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือสู่ทะเลมินดาเนา ด้วยความตั้งใจที่จะเข้าร่วมกองกำลังของรองพลเรือโท ทาเคโอคุริตะในอ่าวเลเต กองกำลังดังกล่าวได้เคลื่อนผ่านทางตะวันตกของเกาะบินดาเนาไปยังช่องแคบซูริเกาที่ซึ่งพวกเขาได้พบกับกองเรือขนาดใหญ่ของเรือประจันบานและเรือลาดตระเวนที่รออยู่ยุทธการช่องแคบซูริเกากลายเป็นปฏิบัติการใต้สุดในยุทธการที่อ่าวเลเต เมื่อเวลา 9:08 น.ของวันที่ 24 ตุลาคมฟูโซ ยามาชิโร่และเรือลาดตระเวนหนักโมกามิพบเครื่องบิน 27 ลำ รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดกลัมแมน TBF Avenger และเครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิด Curtiss SB-24 Helldiver ที่คุ้มกันโดยเครื่องบินขับไล่กลัมแมน F6F Hellcat จากเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise ซึ่งพวกมันได้ทำการโจมตีกองเรือญี่ปุ่นในทันทีระเบิดจากหนึ่งในนั้นทำลายคาตาเผาและเครื่องบินทั้งสองลำของฟูโซ และต่อมาระเบิดอีกลูกพุ่งเข้าใส่ใกล้กับป้อมปืนหมายเลข2และเจาะดาดฟ้าเรือสังหารทุกคนในบริเวณป้อมปืนรองหมายเลข1ในขณะนี้เรือเริ่มเอียง2องศาไปทางกลาบขวาแต่ก็ยังสามารถคงเส้นทางของเรือเอาไว้ได้เช้าตรู่ของวันต่อมาฟูโซได้เปิดฉากยิงเมื่อเวลา 1:05 น.ซึ่งในขณะนี้ฟูโซกำลังถูกไฟไหม้และไฟนั้นได้สังหารลูกเรือ3คนในห้องพยาบาลบนเรือต่อมาตอร์ปิโด1หรือ2ลูกที่อาจถูกยิงโดยเรือพิฆาตเมลวินโจมตีฟูโซและชนเข้ากลางลำเรือที่บริเวณกลาบขวาเมื่อเวลา 3:09 น.ของวันที่ 25ทำให้เรือเอียงไปทางกลาบขวาหนักขึ้นเรือชะลอตัวและหลุดออกจากแนวรบฟูโซได้จมลงระหว่างเวลา 3:38 น.ถึง 3:50 น.ซึ่งเรือได้ปล่อยน้ำมันจำนวนมากซึ่งติดไฟบนผิวน้ำขณะที่เรือจมลงไป มีหลักฐานว่าลูกเรือเหล่านี้บางส่วนได้รับการช่วยเหลือจากเรือพิฆาตอาซากุโมะซึ่งจมลงในเวลาไม่นานหลังจากนั้นและเป็นไปได้เช่นกันว่าผู้รอดจากการจมอาจมาถึงเลเตเพียงเพื่อจะถูกฆ่าโดยชาวฟิลิปปินส์ตามที่ทราบกันดีว่ามันเกิดขึ้นกับผู้รอดชีวิตจากเรือรบญี่ปุ่นลำอื่นๆที่จมลงในยุทธการที่ช่องแคบซูริเกา ซึ่งในเหตุการณ์นี้มีลูกเรือ10คนที่รอดชีวิตมาได้เดินทางกลับถึงญี่ปุ่นในเวลาต่อมาจำนวนผู้เสียชีวิตในการจมของเรือประจัญบานฟูโซ มีทั้งหมดกว่า 1,620 นาย และนี่ก็เป็นการปิดฉากอีกหนึ่งตำนานเรือประจัญบานที่เก่าแก่ที่สุดของจักรวรรดิญี่ปุ่น ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดีย หากคุณผู้ชมชอบคลิปเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดไปทางช่องวอร์โซนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากคุณชอบประวัติศาสตร์เหมือนกันเราคือเพื่อนกันครับคลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไรอย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย